นะคะ เพื่อนเราไม่เยอะหรือคอนเทนต์ของเรายังไม่ได้ประมาณนั้นนะคะ แนวทางคุณรัฐบอกว่าแนวทางทำไม่ยากทำถูกทาง นะคะ ใช่ใช่ใช่ <clears throat> พอทำไม่ยากถ้าเราไปถูกทางแล้วถ้าเราแบบอะไรนะ เราไปถูกทางอ่ะเราก็ต้องมีคนพาบอกนะทุกคนนะสาววีโอนู้นนะพี่บุญเกิดอ่ะบอกสาววีโอตั้งนานแล้วบอกสาววีโอ ออกมาไลฟ์กลางคืนเลยว่างี้หนูก็ไม่ได้ออกหนูก็ไม่ได้มาไลฟ์ไงสาววีโอก็ไม่ได้มาไลฟ์ตอนแรก ก็ไม่ได้ตั้งไลฟ์นะไม่เข้าใจ จนแบบว่า หนักๆเข้า คุณรัฐก็มาบอก คุณรัฐก็มาบอกพี่วีโอนั่นแหละนะคะ ก็เลยแบบนะคะหลายๆคนพี่ยาดาอย่างเงี้ยก็เลยบอกอ่ะลองดูสักทีแล้วพี่ยาดาก็บอกว่าน้องวีโอ น้องวีโอออกมาไลฟ์กลางคืนเดี๋ยวพี่จะมาช่วยว่าเงี้ยแรกๆเลยนะทุกคนแรกๆเลยนะคะคุณรัฐบอกว่าชมคลิปเพื่อชมไลฟ์ ให้มีคุณภาพใช่ไหมชมคลิปเพื่อนชมไลฟ์ให้มีคุณภาพ รวมๆนะ ใช่ไหมใช่ไหมนะคะน้องวิบอกว่าดูอยู่นะดูอยู่นะน้องวิเขาก็ได้ไอ้นี่แล้วนะได้อะไรอ่ะได้ผ่านกฎ 3,000 แล้วเนาะนะคะ พอผ่านกฎ 3,000 แล้วเขาจะต้องทำยังไงต่อไม่รู้ <laughs> เราจะต้องไป 4,000 เหรอน้อง เนาะอะไรหลายๆอย่างเนาะกว่าจะได้กว่าจะอะไรของเขาเนาะกว่าจะได้กฎของเขานะ ชมอย่างวิ่งค่ะชมอย่าวิ่งค่ะใช่ไหมชมอย่าวิ่ง นะคะก็เข้าหา <laughs> เพื่อนๆแหละเพื่อนๆจะได้บอกนะคะ ระหว่างที่เราคุยกันนี้ก็ได้ยินเสียงออดออดแอดแอดนะทุกคนออดออดแอดแอดเนี่ยของไอ้นี่นะอะไรนะ กล้วยอ่ะ เนี่ย ลมมันพัดกล้วยไงนะ ไหม ตรงนี้มันบรรยากาศตรงนี้มันไอ้นี่ไง แสงมันจะไอ้นี่ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้หันหน้ามาทางนี้ไม่รู้จะมีแสงจะสะท้อนไหม นี่นะคะนี่ หันมาทางนี้หันมาทางนี้นะคะทุกคนแสงจะได้ไม่นี่ อย่าวิ่งใช่ไหมวิว แล้วอะไรนะ วิวแล้วอะไรนะ <coughs> วิวแล้วจะโดดปิดกั้นใช่ไหมวิวอะไรอะชมอย่าวิ่งอย่าวิ่งหมายถึงให้เราชมไปเลยใช่ไหมคุณรัฐ ชมแล้วอะไรนะวิว แล้วจะโดนปิดกั้น ทำแบบรัฐแนะนำ เดี๋ยวดีต่อบ้านเราใช่ไหมใช่ไหมบาเซ้งบาเซ้งเยอะเยอะเยอะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่บาเซ้งค่ะนะคะ สวัสดีสวัสดีนะคะทุกคนนะคะบ่าวเสงก็ มาอีกบ้านหนึ่งเนาะบ่าวเสงมาบ้าน มี2คนเองบ่าวเสง สาววีโอไปตามให้นะคะเอาไปแจไหมบ่าวเสงหรือว่ายังไงคะบ้านรองใช่ไหมคุณเตือนใจก็มานะคะ กอดกอดกอดคุณรัฐบอกว่าวิ่ง วิ่งแล้วช่องบ้านเราจะถูกปิดกั้นทำนาน วิ่งแล้วช่องบ้านจะถูกปิดกั้นทำนาน สวัสดีครับพี่รัฐเราวิ่งหมายถึงเราวิ่งไอ้นี่เหรอคุณรัฐหมายถึงเราแบบ <coughs> วิ่งแบบไหนอ่ะ <coughs> บ่าวเสียงบอกสวัสดีพี่รัฐครับนะคะเราวิ่งแบบเราไม่จอดเราไม่จอดอย่างนี้ใช่ไหมเราไม่จอดเราไม่ดูคลิปเพื่อนอะไรประมาณนั้นใช่ไหม ในความคิดของพี่วีโอถูกไหมถูกไหม ถูกไหมน้องรัฐ <coughs> เหมือนกับว่าตั้งแต่ห้องสาววีโอมาเนี่ย เพื่อนไม่ทราบ AI ทราบอ๋อ คือให้เราจอดใช่ไหมคุณรัฐหมายถึงว่าถ้าเราไปดูของใครเนี่ยให้เราจอดไว้เลยใช่ไหมจอดให้เขาประมาณนี้ใช่ไหมแล้วค่า AI มันจะเปิดใช่ไหมเพราะตั้งแต่ที่แบบ พี่วีโออ่ะไปอยู่บ้านของคุณเตือนใจอ่ะจอดเลยนะจอดเลยนะคะช่องโตตั้งแต่ตอนนั้นมาถูกต้องไหม คุณรัฐบอกว่ากด ทักกดไลค์แล้วไปเลย ทักกดไลค์แล้วไปเลยนะคะสวัสดีค่ะบ่าวเสงนะคะคุณเตือนใจนะคะ จอดช่วยกันแบบมีคุณภาพอ๋อเข้าใจทุกคนเข้าใจนะคะเมื่อก่อนเราเข้าใจว่า เข้าใจนะสาววีโอเข้าใจว่าเดี๋ยวขออัดไฮไลท์